สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ว่าตามเลขรวมน้อยเลขชุดเจาะ ของพอลลี่เนาะนะครับก็ถือว่าเข้าดีซุมือนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี่เข้า หลายตัวเนาะชุดรวมเนาะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
พี่น้องเลยล็อกไฟชุดรวมคงจะช่วยจะมานกัน ครับสำหรับตัวเลขของพอลลี่เนาะ อ่ะช่วยเลยพอลลี่ครับตัวของเมื่อวานเนาะ
ของมื้อวานนี่วันที่13
13เนาะ แต่จะมีเข้านะครับ37เนาะ73เป็นพอลลี่เข้า2ชุดป่ะ
ครับครับ
เข้าถึง 37ถึง73ป่ะ
แม่นครับแม่น
แล้วก็มี7403เด้อนะครับ58อีกเนาะ เขาก็วนเร็ว ชุด4ตัวเล่าล่ะนะครับบนรางเนาะให้เขาจับเองวนเองอยู่นี่ก็ได้ประมาณนี้
ครับ แม่นครับ
มันก็มีบางตัวที่พอลี่จับให้บางตัวที่พอลี่บ่ได้จับให้ก็ออกคือกันเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเขาคือเก่าล่ะนะครับเพราะว่าเขาก็
ก็ถือว่าบ่หลายตัวเดะเนาะ
กับบ่หลายตัวครับ ก็ถือว่าเขาโอ้1 2 3 4 5 5ชุดนอกว่านเขานะครับสุดยอดเลยนะครับเอาพี่น้องตามต่อนะครับสำหรับ แนวทางชุดรวมน้อยชุดจอมีบ่พอลี่
ชุดเจาะก็
มีเด่นเขาเนาะเอาเด่นโชว์ได้ครับเพราะว่า
เอา
เด่นก็ถือว่าเป็นตัวหลักให้พี่น้องคนได้คัดสรรเรียกเอาเนาะ เอามีกันนี่ลาวสตาร์เขาที่จำ ให้บ่ได้เนาะนะครับคือ26นะครับมี26อยู่ชุด ในชุดเนี่ย6ตัวแล้วเห็นป่ะครับ
ครับครับ
26เนาะ แล้วก็เฉพาะกิจมีเด่น8เขาเนาะครับ กาชาติมีเด่น3เขาเนาะครับเขา33อีกเนาะ
เข้า33นำ
นั่นนะครับผมเอามาเบิ่งวันนี้มาเบิ่งชุด ยอดนิยมมีบ่พอดีวัน
ยอดนิยม จำบ่ได้ครับเบิ่งเอา
จำบ่ได้ชื่อเนาะ
ครับ
เอามีเด่นเขานะครับ3พิเศษเด้อนะครับ ส่วนยอดนิยมนี่ วีพีจำบ่ได้เนาะพี่37เด้อนะครับ6ตัวแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าพี่น้องผู้ใดมักก็จับเองได้เนาะในชุด6ตัว
ครับ
เพราะว่าดีๆครับนี่เรียงน้อยๆนี่เห็นว่าเนี่ยนะครับเนี่ย
อืม
เป็นเรื่อง6ตัวนะครับผู้ใด มีความสามารถในการจับเด็กหรือมีความสามารถในการ คำนวณเอามาใส่กันพอดีมีในกันมาเนาะ นะครับ มาเบิ่งผลงานชุดใหม่ของเพิ่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาดีทั้งเลขวิ่งเนาะเลขลัก
ครับ
นะครับเลขร่วมเนี่ยไว้ใจได้เลยเนาะพี่น้องสามารถ
ชุดรวมนี่เอาไป
เรียนได้เลย
ลุยได้เลย
ครับมีตัวเดียวเรียนได้ทั้งวัดตัวน้อย
เพราะ ครับมาซื้อน้อยได้มันก็บ่ถือว่าบ่หลายตัวครับ
บ่หลายบ่หลายผมไปเบิ่งช่องอื่นช่องอื่นเท่ากับหลายตัวนี้อยู่ อันนี้ถือว่าชุดร่วมเนาะก็มีประมาณ8คู่9คู่เนาะ
ครับ
มีเลขเบิ้ลให้นำนะครับ หรือว่ามีในทางให้เบิ่งตลอดเราพอลี่เนาะก็ได้มัก พยายามติดตามไปเรื่อยๆเด้อนะครับก็สิบ่ได้พลาดโอกาส
กำลังสิหา สิ่งใหม่ๆ หลายอย่างเข้าอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ หาวิธีใหม่ๆหลักการใหม่ๆในการเฮ็ดถอดรหัสเนาะ
ครับ ครับสิได้เห็นอันใหม่ๆน้อยๆตัวลง
เพื่อ ครับ พอลี่ก็พยายามศึกษาหา วิชาใหม่ๆมาเฮ็ด มาดัดแปลงพัฒนาให้
บ่คือหมู่ดอกเห็นของเพิ่นแล้วก็สิ ไปเฮ็ดคือเพิ่นบ่แม่น
ครับ
เอามาพัฒนาครับเป็นของเจ้าของครับ
เพิ่นก็ได้แนวไหนว่าแปลกๆเพิ่นก็มาวิเคราะห์ว่าตัวใดมันคือบ่เข้าย้อนหยังขาดตัวใดว่าติพอดี
ครับครับ
ก็
เดี๋ยวนี้ สิมุ่งหาเลขตัวเดียว เลขวิ่งหรือเลขเด่นน่ะ
อืม
มันคิดว่ามันสิบ่ยาก
อืมแต่ว่าต้องเฮาจะ
กำลังสิหาให้มัน เด่นเทิงเพื่อนบ้านเทิงอั่น บ้านเราเทิงเพื่อนบ้านนั่นล่ะ
อืมเนาะ
นี่กำลังหาเด่นอยู่ครับ
แต่ว่าชุดรวมน้อยเราก็จับเด่นก็ถือว่าเขาดีเด้
ครับครับ
ชุดเด่นพอดีเนาะ แต่ละหลักแต่ละหลักเนาะ
ครับผม
อืม ถือว่าหลักของเพิ่นก็สามารถพี่น้อง เอาไปจับไปซื้อหาได้ดอกนะครับผู้คนมาข้างน้อยเพิ่นก็ เด่นคือกันเล่นซุมื้อเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็จะก็ สรรหาเล่นเนาะ อ่ะพอเรียกมาช่วยชุดร่วมของมือ
ของวันที่14ครับ
14เนาะวันอาทิตย์นะครับเนาะ
อาทิตย์ที่14ครับ
นะครับตามนี้เด้อนะครับไม่ตัวอ่านครับผม
ชุดรวมมี1876จับคู่71 68 87 61พิเศษปกติ VIP 0193จับคู่90 31 91 30เบิ้ล6633เด้อค่ะ
ครับอันนี้เป็นชุดร่วมเนาะชุดเขาดีนะครับชุดนี้มาแรกก็มูนะครับเป็นชุดร่วมละ
แคปไปเลยครับ
เอาจับหน้าจับหลังนี่มีสิทธิ์เลยได้ทุกน้อย
ครับ
ยัดนอนหาทุ่ม
แต่ว่ามัน เดี๋ยวนี้ มีสองอย่างที่กำลังอั่นหาอยู่คือ
อืม
หาเด่น กับหาบ่ให้กลับ ให้เลขออกบ่กลับ
ครับผมอ่ะลองชุด
ชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดครับ
ขึ้นนิดนึงเขาเลย นะครับเห็นแล้วเนาะนะครับ
ลาวสตาร์เฉพาะกิจ
ก็สิมีลาสตาร์นะครับพอลี่จับให้3ตัวนะครับ046เด่น3นะครับจับให้60 73 40 33เฉพาะกิจนะครับพอลี่ก็ลืมอีกคือเก่านะครับก็มี25 2นี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เริ่มยังเพิ่นเบิด
มีอีกอยู่เดี๋ยวนี้มี
เออ
นะครับนี่แหละเท่าแล้วก็เลยเป็นลงลืมนิดหน่อย
ครับครับแป๊บหนึ่งครับ
เอาเลยพอลี่จับคู่ให้
ว่าเพิ่นบ่ทันจับคู่
โอ้ยต่างขาเวลาพอดี
อืมเบิ่ง
เดี๋ยวพอลี่เห็ดไปนำเนาะ เขาพยายามเบิ่งเอาพี่น้องนะครับว่า ตัวใดมาแรกมาแรกเนาะเด่นเพิ่นเด่นแม่นเด้เด่นพอลี่ก็ได้ จำให้ส่วนใหญ่ตามสังเกตมันก็ถือว่าเด่นแม่นเนาะ จับคู่มันก็6ตัวเนาะเฮาบ่ได้ตัดหลายตัวคู่
ครับ
มันตัดแค่4มันก็โอกาส เดี๋ยวมันเปะมันก็ยากจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันตัดแค่6คู่นะครับ จริงๆเลข4เลข6ตัวเนี่ยมันตัดได้ประมาณ15คู่ แต่พอดีตัดมาแค่4เนาะ
ครับ
มันก็ย่อมมีโอกาสผิดพลาดว่าตรงบ้างนะครับพี่น้องผู้ใดจับเก่งในเลขของตัวพอดีจับเอาเลยนะครับ แต่ว่าพอดีเพิ่นก็ว่าเพิ่นคัดเน้นๆของเพิ่นละไม่
ครับว่างอัน ไม่ให้จับอีกนำอยู่ครับ
ครับตัวจับเองมีบางคนเขาบ่ให้เด้สูตรจับเอง
<chuckles>
นี่พอดีให้มาพร้อมเลยนะครับ นี่ตัวใดน่าสนใจตัวจับเองสิ ให้มากความพี่น้องมักก็เรียกเอา หรือว่ามักตามพอลี่กันนี่แหละเรียกเอาได้เลย แต่พอลี่เจ้าให้ก็ถือว่าคักเอาละ มีเปอร์เซ็นต์ไปเกินครึ่งแล้วเนาะสำหรับพอลี่เจ้าให้เนี่ย เอามาเบิ่งไม้พี่น้องนะครับ เอาไม้นำไม้เนาะไหลไม้เนาะ
ว่ามันสิเข้าดีคือมื้อวานนี่บ่
เอาคืนนี้นิดนึงพอลี่นะครับ นะครับ
มีเข้าดีคือมื้อวานนี่ล่ะที่
ก็สิมีนะครับ ลาสตาร์เนาะ
ครับ
ลาสตาร์กับ046เด่น3นะครับจับให้6073 4033นะครับเฉพาะกิจ252เด่น2จับให้72 21 22แล้วก็หา1นะครับส่วนกาชาตินะครับ544เด่น4จับ14 55 42กับ50นะครับสำหรับของพอลี่ชุดลาสตาร์เฉพาะกิจกาชาตินะครับเอามาเบิ่ง ชุด ยอดนิยมครับผม
สุดยอดนิยมนี่น่าเรียนครับ
ปกติ พิเศษวีพี่เนาะ
ครับ
อ่ะเอาตัวนิดนึงครับพอดี ครับแต่การเนาะ เอามีตัวอย่างบ่เดี๋ยวมาเลยอัน
อ่านรถ
นะครับสิมีพิเศษเนาะ161เด่น1นะครับจับ2361 2163ครับปกติ697เด่น8นะครับจับ97 83 87 73ส่วนวีพี่นะครับ883เด่น3ครับจับไป70 85 03 08นะครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับผม เอาพอดีช่วยชุดร่วมอีกทีนึงนะครับ ชุดร่วมต่อเลยครับเดี๋ยวพี่น้องลืม เพราะว่าจะว่าได้ช่วยแล้วมันเวลาได้แล้วนะ
ครับชุดร่วมนี่เข้าดีครับ
ชุดร่วมเขาดีนะครับเรื่องดีๆเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับจะได้โชว์สมบัติกันเนาะ
ครับ
หรือว่ามาแรกดีเป็นชุดร่วมช่วงนี้แหละนะครับ ขอบคุณที่หลายชมกันมาสุขๆสวัสดีครับ
ครับ